ในโลกดิจิตอลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเราไปจนถึง AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก รู้ไหมครับว่ามีบริษัทหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีทั้งหมดนี้แบบเงียบๆ แต่กลับเป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาลเลย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับราชาที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังโลกแห่งชิปกันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทไหนกันนะ ที่อาจจะเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยี แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำ คำตอบเนี่ยเรียบง่ายมากครับ แต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลย ชื่อของพวกเขาก็คือ ASML เอาล่ะครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อ ผู้คุมกฎแห่งโลกชิป เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมบริษัทจากเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ ถึงกลายเป็นผู้คุมอำนาจที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งหมดขาดไม่ได้เลย ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับว่า ASML คืออะไร พูดได้เลยว่านี่คือบริษัทเพียงแห่งเดียวในโลก ที่สามารถผลิตเครื่องจักรที่เรียกว่า EUV Lithography ได้ ซึ่งเครื่องนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ ชิปที่เล็กกว่า 5 นาโนเมตร ที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้กับทั้ง AI Data Center แล้วก็ iPhone รุ่นล่าสุดที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พวกเขาสุดยอดขนาดนี้ ก็มาถึงส่วนที่ 2 ครับ เทคโนโลยีที่ไร้คู่แข่ง เราจะมาดูกันว่าอะไรคือคูเมืองทางเทคโนโลยีที่ทำให้ ASML ทิ้งห่างคู่แข่งอย่าง Canon หรือ Nikon ไปไกลเป็น 20 ปีเลยทีเดียว แล้วไอ้เจ้าเครื่อง EUV Lithography เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายแบบนี้ดีกว่า ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนเป็นเครื่องถ่ายเอกสาร แต่ไม่ใช่สำหรับกระดาษนะ เป็นเครื่องถ่ายเอกสารสำหรับไมโครชิปที่มีความแม่นยำสูงแบบสุดๆ โดยใช้แสงที่เรียกว่า Extreme UV หรือ EUV ในการฉาย หรือแกะสลักลวดลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดจิ๋วลงบนแผ่นซิลิคอนเวเฟอร์นั่นเองครับ และนี่คือตัวเลขที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลย 100%เต็มครับ ใช่แล้วครับ นี่คือส่วนแบ่งการตลาดของ ASML สำหรับเครื่อง EUV Lithography ทั่วโลก คือไม่มีใครอีกแล้วครับ ที่ทำเครื่องนี้ได้นอกจากพวกเขาคนเดียวเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ASML เนี่ยเขาไม่ได้หยุดอยู่กับที่ ตอนนี้พวกเขากำลังจะก้าวกระโดดไปอีกขั้น คือจากเครื่อง EUV ในปัจจุบันที่ใช้พิมพ์ชิป 3 นาโนเมตร ไปสู่เครื่องจักรแห่งอนาคตที่เรียกว่า High NA EUV ที่จะสามารถพิมพ์วงจรได้ในระดับที่เรียกว่าอังสตรอม ซึ่งมันเล็กกว่านาโนเมตรถึง 10 เท่า นี่คือเทคโนโลยีสำหรับชิปยุคถัดไปอย่าง 2 นาโนเมตร และ 1.4 นาโนเมตรเลยครับ การพัฒนานี้แหละครับที่เชื่อมโยงโดยตรงกับธุรกิจของพวกเขา เพราะการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆ เพื่อสร้างชิปให้เล็กลง แล้วก็เร็วขึ้นของบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี ก็คือสิ่งที่ขับเคลื่อนธุรกิจของ ASML ให้เติบโตแบบไม่หยุดยั้งนั่นเอง แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับว่าสเกลมันใหญ่ขนาดไหน เครื่อง EUV แค่เครื่องเดียวเนี่ยราคาสูงถึงประมาณ 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห นี่คือป้ายราคาที่ ASML เท่านั้นครับที่สามารถตั้งได้ สะท้อนถึงอำนาจการต่อรองที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง และคำถามคือ ใครกันล่ะ ที่ยอมจ่ายเงินมหาศาลขนาดนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือ 3 ผู้เล่นยักษ์ใหญ่ในวงการชิปนี่เอง TSMC จากไต้หวัน ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด Intel จากสหรัฐอเมริกา ที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเครื่อง High NA EUV เพื่อทวงบัลลังก์ผู้นำกลับคืนมา แล้วก็ซัมซุงจากเกาหลีใต้ ที่กำลังแข่งขันอย่างดุเดือดในตลาดชิปครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือวงจรการแข่งขันของลูกค้าพวกนี้นี่แหละครับ ที่กลายเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจของ ASML ไปในตัว มันเริ่มจาก Intel ที่ทุ่มสุดตัวเลยนะ เป็นเจ้าแรกที่สั่งซื้อเครื่อง High NA UUV รุ่นใหม่ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้มันก็ไปกดดันให้ TSMC ต้องรีบเร่งแผนผลิตชิป 2 นาโนเมตรในปี 2026 ให้เร็วขึ้น และแน่นอนว่าซัมซุงก็จะอยู่เฉยไม่ได้ ต้องรีบตามเพื่อไม่ให้ตกขบวน สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะชนะในสงครามชิปครั้งนี้ ASML ก็เป็นผู้ชนะเสมอครับ แต่แน่นอนครับว่าเหรียญย่อมมี 2 ด้านเสมอ ไม่มีบริษัทไหนที่ไม่มีความเสี่ยง เรามาดูความท้าทายสำคัญที่ ASML กำลังเผชิญอยู่กันบ้าง ทั้งในด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยี ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยในตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ครับ โดยรัฐบาลสหรัฐกับเนเธอร์แลนด์ได้ร่วมมือกันจำกัดการส่งออก แม้กระทั่งเครื่องจักรรุ่นเก่าอย่าง DUV ไปยังประเทศจีน ซึ่งจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่สำคัญมากๆของ ASML เลยครับ ผลกระทบจากเรื่องนี้ทำให้นักลงทุนกำลังจับตาสิ่งที่เรียกว่าการหมุนเวียนของแหล่งรายได้ในปี 2026 คือภาพมันเป็นแบบนี้ครับ คาดว่ารายได้จากจีนจะลดลงฮวบเลย คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วไอ้ความต้องการชิป AI ที่กำลังบูมสุดๆ เนี่ย มันจะเข้ามาทดแทนรายได้ส่วนที่หายไปได้ทันเวลาหรือเปล่า แล้วเรื่องคู่แข่งล่ะมีใครพอจะสู้ได้บ้างไหม ก็มีข่าวลือมาพักหนึ่งนะครับว่า Canon กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Nano Imprint ซึ่งมันถูกกว่าแล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่าด้วย แต่ถ้าถามว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามหรือยังคำตอบคือยังครับสำหรับตลาดชิประดับสูงเนี่ยเทคโนโลยีนี้ยังมีความเร็วที่ช้ากว่า และยังมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างทำให้บัลลังก์ของ ASML ยังคงแข็งแกร่งมากๆครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาสรุปอนาคตของ ASML กันดีกว่า มาดูกันทั้งมุมมองที่เป็นบวก และมุมมองที่อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยสำหรับราชาแห่งโลกชิปรายนี้ สำหรับฝั่งที่มองบวกหรือที่เรียกว่า bull case นะครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือ 1. กระแส AI ที่กำลังมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ทำให้ความต้องการชิปประสิทธิภาพสูงมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการที่ทั้งอุตสาหกรรมกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ชิป 2 นาโนมิเตอร์เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการบังคับให้ทุกโรงงานต้องซื้อเครื่องจักรใหม่จาก ASML เท่านั้น บวกกับอำนาจการต่อรองที่สูงลิ่วทำให้พวกเขาสามารถรักษากำไรขั้นต้นไว้ได้ในระดับสูงถึง ถึง 53%เลยทีเดียว ส่วนอีกมุมหนึ่งมุมที่ต้องระวังหรือ bear case ก็มีประเด็นที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกคือปัจจัยมหภาค ถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ยอดขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างมือถือหรือ PC ก็จะลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้มาตรการกีดกันจีนก็อาจจะรุนแรงกว่าที่คาดไว้ และที่สำคัญถ้าเกิดมีปัญหาทางเทคนิคกับเครื่อง High HNA EUV รุ่นใหม่ขึ้นมา ก็อาจจะทำให้การนำไปใช้งานล่าช้าได้เหมือนกันครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในวันที่เทคโนโลยีกำลังเดินทางไปจนเกือบจะถึงขีดจำกัดสูงสุดของมันแล้วเนี่ย มันจะมีใครไหมที่จะสามารถโค่นบัลลังก์ของ ASML ลงได้ นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปในโลกแห่งเทคโนโลยีครับ